ยัง
ครับ
ไอชิ้นไอชิ้นในกายเลยกูว่า
มันมันยังมันมันกินแล้วแต่ว่ามันไม่อยู่นิ่งเลย
ไอชิ้นในกาก
กินแล้วกินแล้วกินแล้วเอ้ย
ในการ
ก็มันหมดแล้วจะให้ตังกินอะไรอีกอะใช่
จุจะจะจุจะจะจะ
ชิ้นไอชิ้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ไม่ไหวแล้ว
ยโอ้ยโอ้ย
ไม่รู้
โอ้ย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 
No! My buddy, Quintalius Barnacle Jones Junior got smacked in the head with a
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
คิดทำอะไรเนี่ย
ไอชินเล่นเปล่าเล่นน็อกเอาท์เปล่าเฮ้ยหรือว่า Midnight Cleaner
อยากเล่นเอมเบอร์ได้เลยชอบไม่ชอบมันก็แค่หนีโฮเมอร์อะแค่ไหน
และหมูที่
น่าเบื่อ
อืมแต่แบบส่วนตัวฟรีนะเว้ย
และส่วนที่
อ่ะ
แต่แบบส่วนตัวฟรีนะเว้ย
ที่ขอไปครัว
ไม่เอาไม่ อยากเล่นเอมเบอร์เลยถามชินสิ
นี่ขอให้ตั้งค่าอะไรวะ
ไอ้กายคนอื่นพูดอยู่ก็พูดแทรกเนาะโอ้กินยายังลูก
กูไม่ได้กินยาตอนเขาบอกห้ามกินกินแค่ตอนเช้ากับตอนเที่ยงเลย
กินยายังลูก
ตั้งค่าอะไรวะจับตาอย่าให้พลาดตั้งแต่แจ้งเตือน
กินยายังลูก
ข้อความ ดี เอ็มเอ้ย
กิน
ดี เอ็ม แปลว่า ดี เอ็มแปลว่าอะไร
กินยายังลูก
กูถามเนี่ยกูจะตั้งค่าเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
มึงมึงก็ตอบ yes no okay ไป
ไม่ดีอะไม่ ดี เอ็ม คืออะไรเนี่ยการแจ้งเตือนการแสดงความรู้สึก
กีบิดี้ทีมคือกีบิดี้
กีวีดีดับ
กูคิดถูกไหมเนี่ยที่มาตรงนี้เนี่ย
ไอชิ้นเราบอกยังตั้งค่าไม่ไงวะ
เห็นอ๋อ
แล้วกู
อุ้ยเรียกสิบสี่อะไรเนี่ย
อะไรวะตั้งค่าไม่ได้ให้กูอันนี้
กายกายแล้วกายทำอะไรอยู่
เนาะ
กินกินขี้อยู่
ไอ้กาย
โอ้ย
เอาจริงด้วยทุกๆสิบวิกายจะพูดทีหนึ่งทุกๆห้าวิกายพูดสิบคำ
เออ
กิน อะไรวะ ไอ้เหี้ยชิน ไอ้ชินจัง แข็ง คนดูคนดูเยอะอยู่ดิสิ ไฟไม่จะท่อ ฮัลโหลพี่ไหมเนี่ย กูรู้แล้วเหี้ย ไอชินจุย เมียว เมียว เมียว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  เมียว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  เมียว พี่ชินเราเมื่อไหร่จะไอ้เจ๋ง
ไป
เมื่อไหร่ที่มันจะเล่นวะ
รอคนอื่นนะ
มันทำอะไรแล้ว stream อะไรอยู่ไม่เสร็จเลย
ดูไม่รู้
จะแบบพูดไปเลยพี่มา
อุ้ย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 
ไอ้เหี้ยชินไอ้ทำไมชินไม่พูดวะมันเป็นไรวะ
เป็นเป็นคนนะน้อง
อะไรวะเนี่ย เอาชินมาบอก มาบอกว่าพูดไม่ได้ทำไม
อ๋อ
ไอชินมาพิมพ์ในนี้ว่าพูดไม่ได้
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ไอชินบอกว่าพูดไม่ได้ เก่งดีปะเนี่ย
ได้ยิน
ไอ้จำมาพิมพ์มาบอกว่าพูด
โอ้ยแม่ง อ่ะฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ไอ้เจ๋งเราไปดู stream ไหมเมื่อกี้ไอชินมันอะโหลอะโหลอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ยินอ่ะ
เอา
เฮ้ย
เอ้ยเราลองโทรใหม่ใน Discord ปะล่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้
ออกออกแล้วโทรใหม่ออกแล้วโทรใหม่ ไอชิน
Bro get out bro
ชินได้ยินปะเนี่ย
ไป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 แล้ว
ชิน
ฮัลโหล เสียงแม่งเป็นที่อะไรน่ะ
ไอชิน ไอเหี้ยชิน
ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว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  แม่ง
ได้
โอ้มันมันเป็นอะไรวะวะ เออได้ยินเนี่ยได้ยิน
ไหมไหม
แม่งแม่งถามถามเหมือนถามถามกูเหมือนคนอันนี้เลยคนคนหูหนวกเลยแม่ง เฮ้ยเงียบเงียบก่อนดิ <laughs> วะ เอาขับรถไปแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล
กูไม่ได้ เจ๋งเจ๋ง
เอ้ย ไปจะไปแล้วน้องโอ้ย
ไอชินมันไม่เพราะเพราะไอชินมันไม่ได้ยินเพราะเราแต่
ไป
เพราะเพราะไอชินเราอ่ะไม่ได้ยินไอชินไอชินไม่ได้ยินเรากูดู
ฮะ
stream มา
ฮะ ไม่ใช่
มันเฮ้ยมันได้ยินกูมันแต่มันไม่ได้กูเออเพราะเราอ่ะไม่ได้ยินมันมั้ง
เหรอเออได้สักที
ไปเที่ยวทะเลกันไหมไหมไหม
ไป
ไม่ได้ยิน
เออ ฮัลโหล
เฮ้ยได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เออแม่งได้สักทีแม่งไอ้ ไอ้พวกไก่
ไอ้เมื่อกี้ไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้มึงไปไหนมา ไปไหนมาไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้
ไม่ กูโดนถอดไม้เว้ย
เออ
น้อง น้องกูถอดไม้
เมื่อไหร่มึงจะไปเล่นระบอกเนี่ย
เฮ้ย
น้องมึงน้องมึง มึงเมื่อไหร่มึงจะเล่นระบอกเนี่ย
โอ้ มันมีปัญหาเนี่ยแม่ง
หาอะไรอ่ะ
ป้าอะไรวะเนี่ยเนี่ย เนี่ยมึงกะเหรอ สับไปเลย
เป็นอะไรนะทาอะไรนะ
โทรศัพท์มึงเป็นไร
เป็นโทรศัพท์ไหม เป็นเรียกไปเรียกไอ้ผมเรียกไอ้ผมมาดิแม่ง
ไม่
อืม
มึงไม่เรียกผมดิผม
ก็มันรำคาญมึงอ่ะ
อืม
ให้กูไปเรียก
แม่งฮะ มึงมึงไปพูดไหมไหนอ่ะ มันก็หนีเลย กินยายังมึงอ่ะ
อะไรยากูกินแค่ตอนเช้าตอนเที่ยง
อะไรโอ้ ไม่ ถ้ามึง มึงคุมสติด้วย
ยาเลย ยากูคิด กินแค่ตอน ฮะ อะไรนะชิน
ไอพอมึงต้องอดทนเว้ยเนี่ยอืมอ้าวเงียบเงียบอ้าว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 เงียบเงียบฮัลโหล
ไม่ไม่
เบ็ดอืมอะไรเงียบอะไรเงียบ
ผมเข้ามายัง
อะไรของมันวะเนี่ยจะเอาไม่มีใครพูดไม่มีใครพูดอ้าวโอ้ย
ไหมเนี่ย
ไอชิน
แบท
คอมมึงเป็นไรเนี่ย
เป็นไรเป็นไรแม่งอ้าวเอาเงียบเงียบ bro ไม่มึงถามกูคอมคอมมึงเป็นไรมึงไม่มึงมึงอะไรวะอ้าวเงียบอืมอืมเงียบอ้าวเงียบเงียบ
อืม
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมึงพวกมึงพูดสักคำก็ได้นะเออ
ก็พวกมันรอพวกมันรอมาเล่นเกมรอมึงเล่นเกมเนี่ย
เออเดี๋ยวแบบนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวละ
ได้ยังได้ยังอะไรนี่อะไรติดนี่ใคร
เขาตามมาเลยเนี่ยเขาตามมาเขาตามมาเขาตามมาโอ้ยเหี้ยเอาเอาเอา
ไอชินเขาเกมไม่ใช่ไหม
แป๊บนึง
ไอชินชินการเข้าระบบใช่ไหม
เออ
อ้าว
เอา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 
โล
ไม่
ใช่ไหม
มึงถามอะไรนักหนาวะ
วันนี้จะมาบอกชื่อพ่อแม่ไอ้กายกัน
Roblox มันก็ต้องเข้า Roblox
เออ
ก็ไม่ได้ยิงกู
เองก็เข้า Free Fire เหรอ
กูเข้ามา
ไก่เกินเนี่ยเฮียแม่งมึงปิดการได้ยินเปล่า
ตาม
มึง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 คิดว่า Roblox ต้องเข้าจาก Google เหรอวะ
เออ
เออเออ
เออเฮียแม่ง
Roblox ต้องเข้า Free Fire เหรอ
ตาม แมปว่าชื่อว่าตำแหน่
กูนึกว่า มึงแล้วมึงว่ามึงว่า Roblox เข้าจาก Free Fire เหรอ
เออ
เออ
เดี๋ยวก๊อปก๊อปเราทำไม
ไอ้ชิ้นมันประชดกู
ก๊อปเราทำไม
มึงว่า
อีกเอ้า
มึงว่า Roblox เข้าจากเครื่องคิดเลขเหรอ
ใช่
เอาอะไรเอาเอาเป็น มีเดียม
แม่ โยมามา
พี่พี่
โยมัม ไหนไหน
แม่
นี่ก็ตัง
หนูอยาก
ไอ
อ่า
ได้
ชิ้น
ได้ได้ได้
อยู่ไหนชิ้น
ด้วง
ไอชิ้นไหนเนี่ย
หนูอยากหนูอยากได้ อะไร
ไอชิ้นอยู่ไหนอะ
ว่า เขาไม่ดีเขาไม่เขาจอยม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 า
แม่แม่
จอยมาจอยมา
แม่แม่ก็พูดคำนั้นแน่
มีเป็น จะเล่นเกมอะไร
เออ
ไอชิ้น
เฮ้ย
ไอชิ้นอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ประเทศไทยเว้ย มึงอ่ะมึงเขมรเหรอ
เอออยู่อยู่อยู่ อยู่ใน Roblox ไงจะจะอยู่ในเครื่องคิดเลขเหรอ
กูอยู่เขมรเขมร
กูอยู่ประเทศไทยเว้ยมึงถามยังไงเนี่ย
กูอยู่เขมร
เรื่องของมึงไม่ได้ถาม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 
กูแพ้มึง
โอ้กูกูโคตรแหลกเลย โอ้โห แหลกแหลกแหลกจัดแหลกจัด
กูแบบเนี่ย
อะไรกัน
ไอ้กายได้ถ้ามึงยังไม่เข้ากูไปอาบน้ำก่อนนะเว้ย
เล่นเกมอะไร
Amber Alert
ไหนกู
โอ้โหโคตรโคตรโคตรกระตุก
เอาเบิร์ดไอน์สไตน์
ที่เอาแบบอื่นเลย
กระตุกกระตุก
เอาแบบ
เออ อะไร
กูกูเล่นกูเล่นตาเดียวนะเว้ย
ไม่
เกมแหละ
เออ
เอ๊ะสองสองตากูเล่น
เกมที่โทรศัพท์
โอ้ยไกลจะเข้ายังเนี่ย
กูเล่นสองตานะเว้ย
ไอ้ชิ้น แมปอื่นได้ปะเนี่ยแมปนี้มันก็แหละ
โอ้
งั้นมึงก็ต้องเล่น
เนี่ยโทรศัพท์กูวันละสองจีสองจีเนี่ยกูแหละ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เล่นเกมอะไรเนี่ย
Amber Alert
ก็ เอาเบิร์ดอเลิร์
Amber
โอ้โห
อืมอืมอืม
ไปกินข้าว
เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน โอ้แม่ง ไอ้ไก่จะมาแล้วไอ้ไก่จะมาแล้ว
ไอ้กายไอ้กำมารอเข้าเร็ว
กูเข้าเลยไม่กี้แต่มันแหละ
มันชื่อแตงนะเว้ยแตงสี่เก้าเจ็ดสอง
กูพับจอเลย
ขอบคุณสี่เก้า
ไหนไหนอาร์
มา
เจ็ดสองขอบ
ซี ไอที่ซี
ขอบคุณสี่เก้าเจ็ดสองขอบคุณขอบคุณสี่เก้าเจ็ดสอง
ไอ้กายไอ้กาย
ไหนมึง
ลูกเปิดมาแล้ว
มึงอยู่ไหน
มาตรง
ไหนไหน
อยู่ไอ้ตรงสีเหลืองๆตัวเอ็มอ่ะ
มีเดียม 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 M U D อ่ะ
เฮ้ยกระโดดดิจริงกระโดด ดิ
M E D อ่ะ M E D
กระโดดดิ
M E D bro
มึงกระโดดแล้วก็ดูดิ ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
อืม เอาเอา ไอ้ควาย
ไม่เห็นวะ
นี่ นี่ กระโดดอยู่ไอ้ควาย
นี่บ้านี่บ้า นี่บ้าเสียง
โอ้โห
นี่เสียง
เสียงมันเป็นไรวะ
ไอ้ชินปะเนี่ย
เละ
เอา
ไปไหนกันอ่ะ
กูนึกว่าเสียงเสียงไดโนเสาร์เลยอะ ไอ้เหี้ยเสียงไดโนเสาร์บ้วนปาก
เข้าเลยไอ้ชินไปแล้ว
เออเล่น สี่คนมานี่ อันนี้จะมาจะมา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 เข้ามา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 
มาคุณเหล
ไกาย
เจ๊
มึงไปอัพมึงไปอัปเดต Wi-Fi ก็ได้นะเว้ย
มีไฟใช่ไหม
เจ๋ง เจ๋ง
เจ๋งมันมันมึงรอเจ๋ง
เจ๋ง กู กู
ไอ้ชินอยู่ตรงไหนเนี่ย
รอเจ๋งก่อนเนี่ย
จะไปเลยไหม จะไปหรือเปล่า
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะจะกลับอะไร
ระหว่างระหว่างรอเจ๋ง มึงมึงมึงไปเติม มึงไปเติม Wi-Fi ไป
เฮ้ย เออเข้าเลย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 
มึงไปเติม Wi-Fi ไปไอ้ไกาย
เออ แกเข้าดิแกเข้าดิ
ไอ้กายมึงไปเติม Wi-Fi ไปเฮียแม่ง แหลกเป็นหอยทากเลย
แหลกยิ่งกว่าโทรศัพท์
กูนึกว่าหนอนเทอร์โบ
ไอ้กาย
กูนึกว่า แม่งกูนึกว่า
ไอ้กายเล่นถอยทาก
น้ำจะ
แม่งใช้โทรศัพท์รุ่นไดโนเสาร์เลย
ไอ้กาย
น้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
น้ำจะเกิด
Amber Alert
ไม่ไหวแล้ว เออจะไปกูพันเอ้า
เฮ้ย
ไอ้ชิน มาลูกเอ้า
เฮ้ย
โหลดคนแรกเลยเนี่ย
อ้าวอ้าว
ไอ้ไก่กูมาแล้วไก่
เอาน่ะ
เอ้ย โอ้ยแม่งชัด
ไอชินน่ะ ไอชินน่ะ
กูอยู่คน
ไอชินน่ะ
ไปไปไปที่ประต
กูอยู่ล็อบบู
อัน้นั้นนะ
ไอ้ชินมาเล่นไงอ่ะ
กูอยู่ล็อบบี้
ไอชินหาย
เอ้าเอ้ากู
กูไปแย่
ไอ้ชินกูตีปะ อยู่ไหนชินมึงอยู่ไหน เปิดประตูดู
เอ้ย ซื้อกับดักนะซื้อกับดักซื้อกับเดี๋ยวเอา
เตะไอ้ผมเตะบอลกับ
โอ้
มาอย่างอ่ะ
เตะบอลกับกูหน่อยชิน
เกมไก่ไว้อ่ะแม่ง
มาที่ประตู
กูไม่เล่นแล้วเฮ้ยไอ
มอ มาที่ประตู
ไอโฟนมึงแชร์หน้าจอหน่อยดิ
ประตูนี้
มาแล้วมาแล้ว
ผม
ไอโฟนมึงแชร์หน้าจอหน่อยดิ
ผม ผมผมมานี่มาที่ผมมานี่
มาแล้ว
เข้าไม่ได้
ผมตรงนี้ไอ้ที่มันบอกว่าฟรีอ่ะ ไม่
โอ้ไอ้สโมโจเม
มันบอกว่าฟรีอ่ะที่มันบอกว่าฟรีนี่
เฮ้ยเดี๋ยวไป แชร์หน้าจอหน่อยแชร์หน้าจอ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ไอ้ชินอยู่ไหนวะอยู่ด้านล่างหรือด้านบนเนี่ย
มาแล้วก็มาซื้ออันนี้ ซื้ออันนี้
อยู่ พวกมึงอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
เอาไปติดที่บันได
โอ้
มันไม่มีฟรีนะเว้ย
เฮ้ยแชร์หน้าจอหน่อยผมใครก็ได้ใครก็ได้
ไอ้ชิน
ฟรี มันเราหมายถึงต้นแอปเปิ้ล
แชร์หน้าจอให้หน่อยนะจ๊ะ
มาแชร์หน้าจอยังไงมึง
สปริงสปริงเกอร์เหรอ
นะจ๊ะนะจ๊ะแชร์ให้หน่อย
มึงไม่ได้คุยเฟซหรอ
ผมอยู่ไหนแล้วผมอยู่ไหน
ไอ้ชินมาเฟซไม่หรอแชร์
ผมซื้ออะไรมา
เข้าไม่ได้
เราเราซื้อไอ้ พวกพรวนดิน
เข้าไม่ได้
เอ้า ไม่ เราบอกว่าให้ซื้อ มันมีได้ฟรีป่ะ
เราไม่รู้
ที่เราไปถึงซื้อเมล็ดแอปเปิ้ล
เราไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยแชร์หน้าจอหน่อยดิใครก็ได้
ไป ไม่มันฟรีไปไป
เซเว่น
ใครก็ได้แชร์หน้าจอหน่อย
ใหม่ไปที่ประตู ไปที่ประตูอ๋อไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ใครวะ เอาชิ้นหาย
กูเข้าไม่ได้
หายไปไหนวะ
จบละเจ๋งไม่ต้องละ
อืม
ที่เป็นไรเอาเอาเอา ทำ
ไปชั้นบนคือไปชั้นบนคือไปชั้นบนเอาพอแล้วชินอ่ะ
ไอ้พวก
ไอชินไม่อยู่เขาบอกว่าอยู่
เข้าไม่ได้ เออเข้าไม่ได้
โอ
เอ้อ
ไอ้ชื่อหาย
เฮ้ย กูบอกว่ากูเข้าไม่ได้แม่ง
ไปห้องไหนห้องไหน
อืมเอาเอา
แกมาจอไม่ได้มันแหลก
เอาแม่ง
เอาไปพวกมามานี่เอาไปพวก
โอ้ยแม่งไม่มีใครฟังกูเลยวะ
อ่ะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งเราอยู่ตรงนี้ได้ปะ
เฮ้ย แชร์ขอร้องลาแชร์หน้าจอหน่อย จะแชร์ไหม
เออ
ไอ้
หลุด
แชร์
ไอ้ซิม
ฮัล
เลยชิน
เอาเลย
โหล เออ
เราหลุดเกมเลยชิน
ไหน
บัด
เฮ้ยออกเข้าใหม่ออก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 
ไอ้ซิมผี อ๋ออ๋อ
ไม่เล่นแล้ว
อ๋ออ๋อ
โอ
อ๋อดิ
้
เฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอะ
เดี๋ยวดูของของ
ตัวเนี้ย เอาเอาเอ้ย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 
เราวางกับดักแล้ว ผมอย่า
เฮ้ยเฮ้ย
ผมก็ไม่ยัง
พี่จ๋า
เจ๋งเจ๋งเจ๋งมากกับคุย เจ๋งว่าไงนะ
แมปไหนนะซิมแมปไหน
มันเห่าเนี่ยเจ๋ง เจ๋งมันเห่าเนี่ยคุณทำไงต่อเนี่ยมันเห่าเนี่ย
เฮ้ย
ซิมเล่นแมปไหนเนี่ยต้องแอบเปล่า
มันเคาะประตูมึงมึงไม่ได้ไปรับมันนะ
อยู่ไหนวะ
ชินไอไอเจ๋งมันหอนใส่กูเนี่ยทำไงเนี่ย
จุ่งจ๊ะจ๊ะจุกจ๊ะ จ๊ะจ๊ะจุกจ๊ะจ๊ะปุ่งจ๊ะจ๊ะจุกจ๊ะจ๊ะจ๊ะจุกจ๊ะจ๊ะปุ่งจ๊ะจ๊ะจุกจ๊ะจ๊ะจ๊ะจุกจ๊ะปุ่ง
ใช่ปะเนี่ยดูการถ่ายทอดสด
อะไรวะเนี่ย ผีกองกอย
ผีกองกอยเขมร กองกอยเขมร
ผีกองกอยไทย
เอามาโจนจะมาโจนจะมาโจมาโจมาสิวะ
หัวมันติด
ไอ้ให้กูทำอะไรแอบเหรอ
ไม่ไม่หัวมัน
ไม่รู้อะ
เอามาโจมา
ติดหัวมันติดบั๊ก
เอาไอ้พวก
รู้แต่คนทำไงต่อ
ทำไมไอ้พวกมาอยู่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช่ไหมแม่งแม่งถึง easy win ใหญ่
เล่นพอสไลท์เปล่า
ไอ้เจ๊มันเนี่ย
สไลด์
เอ้า
พอสไลด์พอสไลด์
คืออะไรวะ
ไม่เล่นน็อกเอาไหมอ่ะ
โอ้โห
ไม่
น็อกเอา
ชีวิตคุก
ไม่เอาโปรเยอะ
ไม่กี่
ชีวิตคุก
โอเค
ไม่กูเล่นตอนเช้ากูเล่นกับพี่แม่งไม่มีโปรเลยนะเว้ย
เล่นน็อกเอาไหมน็อกเอา เล่นเกมเพนกวินไหม
อ๋อเพนกวินเหรอไอ้
เดี๋ยวค่อยตามเรามา
อ๋อเออเออได้ได้ได้น็อกเอาท์น็อกเอาท์
ที่มันสไลด์สไลด์เหรอ
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค
ไปครับน็อกเอาท์น็
ไม่
เอา
อกเอาท์
สร้างเซิร์ฟส่วนตัวไหมอ่ะ
ฮะ ส่วนตัวดีกว่าส่วนตัว
ใครจะสร้างเซิร์ฟส่วนตัว
เนี่ยเนี่ยเรามีเรามีอยู่เรามีอยู่ เราสร้างเลยไหมเราสร้างไหม สร้างไหม
โอปัสเจ
สร้างเลยไหม
ตาม
สร้างเลยนะ
กอดโปร
This
ทำไมถึง
This excellent does not support private server
หนีไป ฮะ เออ
มันไม่ support private มันไม่มันไม่ support private private server
ฟาเวฟาเว
เอา
ไป เล่นต้องเล่นแบบส่วนรวมอ่ะ
เอา
แบบอะไรวะแบบอะไรวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
จะออกตอนแรกทำไมวะ เข้าดิ
ไม่อ่ะงั้นเล่นเซิร์ฟคนน้อยสิ
พี่กูแค้นเลย
ไม่เอาหลายๆคนเนี่ย
ร้อย
ไม่สนุกอ่ะ
ร้อยกว่าคนเอาร้อยคนเลย
ไหวไหมเนี่ยร้อยคน
ร้อยคนเลย
เอาเอาให้เอเล่น
<laughs>
เอเออา
ไอ้เหี้ย
อีเข้าตามเราไหม
ไอ้เหี้ยสมก่อน
เพลงเอเอเป็นเพลงจากเขมร
เข้าตามเรานะเข้าตามเราเราเข้าเซิร์ฟคนที่น้อยที่สุดในโลก
ไป
เชื่อดิมันมันก็จะมีคนเยอะในทันทีเว้ย
พี่จ๋า พี่จ๋า
เจ๊เจ๊เราก็จอยไงก่อนเก่งเล่นออนไลน์
เฮ้ยเลมอนก็ดี
โอ้ย
ไม่รู้
I say goodbye วันไหนที่ใจอ่อนแรงแล้ว
เขาตามเขาตามเจ๋งเขาตามเจ๋ง อ่า
ใน
I
เป็นหัวจะแตก
say goodbye
บาย อ้าวไม่ร้องต่อ
ไอ้ชิ้นเข้าตามมึงใช่ไหม
เสียงมึงมา
น่าเล่นน่าเล่น
เข้าตามเจ๋งอ่ะไม่ก็เข้าตามชินก็ได้
ไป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 
อุ้ยอย่า อย่าเล่นแบบแบบผู้ชาย กูเข้าไม่ได้อะ ไอ้พวกมันเข้าไม่ได้อะเมียไม่แบบนี้
เออเออกูเข้าแมป
ไอ้กายมึงเข้าเข้าเข้าแม่เกมไม่ได้นะเว้ย
ดี
เอ้ย
ไอ้กายมึงจะเข้าเกมไม่ได้เลยก็ได้นะ
ไป ไป
จะไม่เข้าเกมมันกูจะเข้า
ไป
เฮ้ยเราเกม
ไงอ่ะ
หนึ่ง ไป
โอ้ยโอ้โอ้ โอ้
เข้าไม่ได้
โอ้ โอกาสอีกแล้ว
เองก็เข้าไม่ได้
เรียนเข้าเป็น
เข้าห้องทำไมเข้าไม่ได้
ลองเข้า แต่ทีเรียนไม่เข้าเลยเนี่ยบอก
คอมกากอยู่แล้ว
อะไรเข้า
ไม่เครื่องเครื่องเครื่องไอ
สิ่งแบบ
อาการมันกากเฉยๆไม่
รถหรูเลยนะ
อีพวกดีพาย
เนี่ยเออ
อะไรพูดพูดอะไรออกเอง
ดูไม่วะไปดู แต่ชีเข้าที่ยังเนี่ยกูมาตามมึง
มึงจะแข่งไลฟ์ยกไอ้ดีมันเนาะ
ก็ได้ยอนคุณจะตามเออ
โอ้ยกูเชิงเข้าไม่ได้เลย
เดี๋ยวเข้ามาเลยนี้แม่งอย่าบ่นกัน อย่าบ่นกันนี้ บุญแหกปากพันน่อมของคุณด้วย
พี่จ๋า พี่จ๋า
ปากหรือเธอปากหรือโถส้วมบอกกูดีๆ ปากหรือโถส้วมบอกกูมา
ผม ตบเดี๋ยวกูตบเดี๋ยวกูตบเดี๋ยวกูตบ เดี๋ยวกูตบ ไอ้ไอ้โบฮักตัว
เรื่องของมึงไม่ถาม
อุ้ยอุ้ย้อุ้ย
โอ
โอ้โอ้ โอ้
ไอ้ที่ไม่เข้าเหรอ
ขอร้องขอร้อง
ไอ้เหี้ยกู
เหลือใครบ้าง
เหลือเรา
อันนี้เจ๋ง
เออช่วยด้วย
ใช่ไอ้กายยุนแหกปากอันนอกหมิ่นด้วย กูกู กูรู้ว่ากูรู้ว่าท่อท่อท่อเก็บขี้แถวโรงเรียนอ่ะ
กูเป็นเด็กบานอยู่เว้ย กูเป็นเด็กบานอยู่
พี่จ๋าจะทำกับผมแบบนี้นะพี่จ๋า
ไม่เรื่องกับมึงไม่ได้ถาม
พี่จ๋าพูดแบบนี้ไม่
เออ
พี่จ๋าพูดแบบนี้นะ
หยุดไอ้เข้าโรงเรียน หยุดไอ้ปะ หยุดนะเอ้ยไอ้กายหยุดไอ้เหี้ยรำคาญ
เตะไกล
เอ้ยเตะไอ้กายออกดิ
อยากมียศ
หยุดอยู่
จิตให้ยศหน่อยจิตให้ยศเราหน่อยเราอยากได้ยศ
เด็กดีเด็กดี
อยาก มีอำนาจ
กูให้กูให้โอกาสครั้งนึงนะเว้ย
ไปดิไปดิเออตรงนี้ ตรงนี้ อุ๊ยอ้าวเฮ้ย
โอ้ชิต
ไอ้ลูกกู กูเออ เบาๆเบาๆอ่า
รู้รู้
อ่ะเอ้ย มันจะเอากูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่ง
เอาไอชินตาย
มันเอากูแล้ว
จิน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 
ว่าว่า
จิน
ฮะ โล
กากจริง เนี่ย easy จัด
ฮัลโหล
เองบอกว่าเราอะไรนะ ไงอ่ะ
ก็เดินให้ถึงมุมสุดอะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ่อ เฮ้ยดูในไลน์ดิแม่ง
ไปกลับเถอะ
ไม่จำ
ฮัลโหล
มันเริ่มแข็งแล้วนะจริง
เฮ้ยดูในไลน์หน่อยดิ
อีก